เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Rivth28 นะฮะก็วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า EmptyZ นะฮะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ นะ แต่ว่ามี Survivor กับ MMO เข้ามาฮะแต่ว่า MMO นี่ปิดอยู่นะครับส่วน Survivor ก็เล่นได้นะครับส่วน WarZ นี่มา อาจจะมาเล่นกันเลยก็เปิดให้บริการอยู่เซิร์ฟเวอร์แนว WarZ หาของตามเมือง เอาชีวิตรอดจากผู้คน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 โดนเลยอ้าวเดี๋ยว ทำไมโดนแบนวะเนี่ย อ๋อค้างด้วยโดนแบนไม่พอยังจะค้างอีกเหรอ โอเคผมนี่งงเลยโดนแบน ปัญหาการโดนแบนจะหมดไปหากคุณเอาตัวใหม่เข้ามาเข้าไปเลย เมื่อกี้นี้แอดมินเขาปลดให้ผมแล้วนะฮะแต่ว่าปลดไม่ได้เดี๋ยวผมขอปิดสแกนไวรัสก่อนนะฮะปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวมี login อีกเหรอ What the fuck เอาละตัวที่3แล้วเว้ยตัวที่4แล้วมั้ง เอ้ยเพลงเนียแคทก็มาฟังนะ โอเคแล้วมันจะหมดปัญหาแล้วเว้ยหมดสักทีเฮ้ยขอร้องนะแม่งคงไม่มีใคร login อีกนะ เฮ้ย โอเคผมแล้วก็เข้ามาสู่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของ WarZ เขาแล้วนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มตรงไหนดีวะเนี่ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นคือไม่เคยรีวิวเซิร์ฟเวอร์ MineZ มาก่อนเลยอ่ะเล่นยังไงนะเดินยังไงเนี่ยโอ้ รู้สึกแบบว่าเป็นคนที่ตอเลสมากๆเลยนะครับ กล่องฟรี12 ชั่วโมง ปาบ โว้ว12 ชั่วโมงเลยเหรอวะ ก็ดูหน้าเราสักครู่12 ชั่วโมงนี่ไม่สักครู่นะแอดมินนะ กล่อง Diary Box ครับ ป้าบ ได้ QBC มาฮะ มีทั้งหมด30 นัดอันนี้ก็28 นัดจริงๆก็มี30เลยเนาะ เลือกเพศคลิกเพื่อไป เลือกเพศอะไรดีนะ มีบอสอ๋อเดี๋ยว อันนี้มันเลือกเพศเหรอ มันใช่ไหมเนี่ย warp ไปหาเงินเก็บบัญชา no drop PVP ผมจะกลับ spawn มาผิดที่เว้ยรอ9วิครับ
เฮ้ย นายชื่อริวใช่ไหม ฉันเคยดูนายใน YouTube นะ รู้เปล่าเพื่อน
เคยดูด้วยเนี่ยโอ้ยขอบคุณมากเว้ยขอบคุณมากจริงๆ
นายมันกวนตีนน่ะ ฉันอยากจะต่อยนายสักทีนึงอ่ะ จริงเหรอวะ
จริงเหรอวะอะไรมึงพูดคนเดียวตอบเองด้วยฮะเอาเว้ยเอาไหมฮะดันมันดันละมาดันดอง ลงไปโอ้โหหน้าซอมบี้นี่เละเลยนะครับเอาละอันนี้คือประกาศครับมีอะไรบ้าง สินค้าที่แท้ 1,000 ทูมันนี่อัปเดตกิจกรรมคริสอะไรวะคริส อะไรไม่รู้ว่าปืนคริสคริสต์มาสอ๋อคริสต์มาสดาบคริสต์มาสนะครับช่อง YouTube ของแอดมินก็ไปกดติดตามกันได้นะครับโอเคคำเตือนหากพบเจอบั๊กหรือเปิดกล่องไม่ได้กรุณาแจ้งแอดมินครับนี่คือ Garena ของแอดมินเขานะฮะแล้วก็มี Facebook ด้วย นะฮะเป็นแฟนเพจเลยเนาะ กฎของเซิร์ฟเวอร์ ห้ามปั๊มเงินปั๊มของครับแล้วก็ห้ามขอยศแล้วก็ของครับห้ามโปรโมท IP ห้ามขอจากกิจกรรมหากจะจัดจะบอกครับคำเตือนของทุกชนิดของที่ ของอะไรวะของกรุณารักษาเองหายไม่รับแจ้งครับผมแล้วก็คำเตือนหากท่านใดฝ่าฝืนโทษตั้งแต่แบนถึงแบน IP นะฮะก็ต้องระวังกันไปด้วย กล่องฟรี5นาทีอ๋อนี่คือรับได้ทุกๆ5นาทีนะครับผมก็จะเป็นของกากๆนะฮะกากเกลียนนะฮะโอเค อันนี้มันไปเลยวะ เลือก warp โหเมื่อกี้ทำไมอ่านเป็นเลือกเพศปะเนี่ยตาเริ่มจะไปเลยครับ แลกหินอัปเกรดก็เอาปืนดาคุณนอฟมาแลกครับ อันนี้คือหินอัปเกรดฮะสามารถนำไปอัปเกรดปืนได้ อ๋อ น้ำอัดลมนะครับน้ำมนต์เดี๋ยวน้ำมนต์นี้ไว้กันผีไว้เนี่ยอ๋ออัปเกรดของได้ครับอ๋อ สุดยอดไว้ปืนมีค่านะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนั้นนะ กอริล่า custom +5อุ้ยบวก5เชียวหรือก็ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่มีคนนะฮะผมเอาชื่อนี้เข้ามา <laughs> ไม่ต้องเอาไปสมัครอีกนะมันลำบากและยากเย็นมากเลยเนี่ยจะเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นแต่ละทีหนึ่งนะฮะ และของ war clan ดอกไม้กิจกรรม war clan ครับ ไม่ต้องถามนะฮะว่าได้จากอะไรได้จากการ war clan แน่นอน war clan วันที่10ธันวาคมนะครับซึ่งแม่งเลยมาแล้วนะ เขียนใบสมัครส่งให้แอดมินครับ สำหรับคนที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์แนวนี้ก็มาเล่นกันได้นะฮะมี war clan มีกิจกรรมบ่อยๆอ้าวจะเป็นพรีเมียมเข้าไปก็ไม่ได้โหยอุตส่าห์จะให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยยิงป้ายแม่งนะครับโอเค เอาละอันนี้คืออะไร ทำให้ชื่อเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมไม่เอาอะเอาแบบนี้ดีแล้วแล้วก็เป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วนี่หว่า เว็บเติมเงินคลิกนะครับนี่ว่าไปซื้อกล่องเรายังไม่ไปครับ เฮ้ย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 ของฟรี กระสุนหมดไม่เอาครับ UMP เอาฮะ เบราว์เซอร์เอาครับ กล่องบริจาค Ender Chest โอเคเก็บไว้ใน Ender Chest ก็ได้ฮะ เอา damage เท่ากันอะ อันนี้ก็ได้โอเคสองกระบอกนี้พอครับ จัดไปชุดใหญ่ สวัสดีจ้ะโหนายมันเหมือนจอนชาวไร่มาก เศษก้อนหิมะวันคริสต์มาสครับ ก่อเขียววันคริสต์มาส Unbreaking 10 Protection 3 ครับโอ้ มันก่อบวก3หัวมนุษย์หิมะก็มี quest ให้ท่านผู้ชมทำนะฮะ ซึ่งอันนี้ไอเทมกิจกรรมวันคริสต์มาสนำไปรวมเป็นก้อนหิมะวันคริสต์มาสได้ เท่าไหร่วะ4อันเท่ากับ1นะครับโอเค อันนี้คือ shop เหรอใช่ไหมใช่ดิต้องใช่โอเคครับ เอาสวัสดีจ้าซีแม็กกัน โอ้ยปืนสวยผมชอบปืนแนวนี้มากเลยอะ ว้าวชอบชอบชอบ สวยจริงๆซื้อของครับก็มีปืนพก2กระบอกครับ โอ้ยปืนกลนี่เยอะเลยนะฮะ ลูกซอง2กระบอก snipe อีกเยอะนะครับ กระสุนปืน อาวุธครับอาวุธประชิดนะแล้วก็ชุดเกราะยาอาหาร เรามีเงินกี่บาทวะเดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งครับมี30ดอลลาร์บ้าเอ้ยซื้อไบอันครอนนะครับเออว่ะไอ้นี่มันน่าไบอันเหรอใช่ไหมเฮ้ยน่าจะใช่ ไบอันไปดิพวกเฮ้ย เอาละ คนเก็บขยะ เดี๋ยวคนเก็บขยะมันขายกัญชาด้วยวะเนี่ย เลวมากไอ้เลวไอ้ชั่ว ว่าไปซื้อกล่องไม่ไปให้ผมอย่างที่รู้ๆกันนะฮะ โหหน้าแม่งเหมือนกันหมดเลย เห็นหน้ามันจะบ้าล่าบอสแลกของครับ Super Zombie Soul โอ้โหบอสมึงพกขวดมาด้วยเนี่ย โอเคครับ หมวกคาวบอยฮะ หัวของเดดพูลผมก็อาจจะมีคำหยาบหลุดมาบ้างครับผมก็ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองด่าว่าอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดแบบว่าเขาว่าก็มาโทษที่ผมได้ครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เขียนเตือนไว้ก่อนว่าจะมีถ้อยคำที่หยาบคายนะครับขออภัยด้วยนะฮะอาจจะมีหลุดบ้างนะครับขออภัยผู้ปกครองเช่นกันครับโอเค เอาล่ะนี่คือโทเค็น เหรียญโทเค็นหาได้จากการเติมเงินทุกๆ50 บาทสามารถใช้แลกของได้อยู่ชั้นใต้ดินของร้าน ชั้นใต้ดิน ไหนชั้นใต้ดินวะ นี่เหรอลงทางไหนอะชั้นใต้ดินเดี๋ยว มันบอกชั้นใต้ดินของร้านไอ้บ้าไม่เห็นมีทางลงเลยผีขายของครับ ฟาบ สามารถนำกัญชามาขายได้นะครับก็ถ้าเกิดไม่อยากติดคุกก็อย่าเอามาขายนะครับไม่เกี่ยวแล้ว เนื้อซอมบี้ก็สามารถขายได้ครับนะฮะ5เท่ากับ100โกเอ้ย100 ดอลลาร์1,000 อันเท่ากับ20,000ก็อันละ2 บาทอันละ20ดิอันละ20นะครับ อ๋อสามารถนำปืนมาขายได้ครับคุณผู้ชม ปืนที่กระสุนหมดแล้วสามารถนำมาขายได้นะฮะ ยกเว้นปืนแจกนะใช่ปะเอาปืนแจกขายได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาเออว่ะ เอาได้เวลาขายแม่งเลย โอเค ได้แล้วเว้ยได้เงินใช้แล้วฮะ เรารับซื้อ sniper ป่ะ รับไหมแล้วก็รับซื้อกระสุนปืนนะครับ ไปรับซื้อ sniper ป่ะเนี่ย รับป่ะดูก่อนนะครับ sniper ก็รับป่ะอุ้ยแพงอันนี้แพงมาก เดี๋ยวซื้อดีป่ะวะ ซื้อดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าไม่ขายนะครับเอาปืนกลมาฮะ เฮ้ยเดี๋ยว รู้แล้วเรามีปืนกลแจกตรงนู้นเอามาขายก่อนแป๊บนึงนะฮะตรงนี้ เอามาขายหาเงินนะครับ อ้าว มันมีรอยให้ซ่อมด้วยมันเลยขายไม่ได้ครับผมก็วิธีการแก้คุณก็อย่าเอาไปตีอะไรนะครับเพราะว่ามันจะมีไอ้รอยเขียวๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับคุณก็ไม่สามารถขายของได้นะครับ damage 10กากมาก เราไม่เอาฮะ เฮ้ย UMP 45นี่ครับ คลิกขายแม่งเลยฮะอย่าไปรีรอครับ หาช่องไหมครับอันนี้วางได้ไหมไม่ได้ครับไม่เป็นไร ช่องนี้ใส่ไปปึ๊บขายได้ขายฮะ เยี่ยมแค่นี้ก็มีเงินใช้แล้วไม่ได้ช่องไหนวะเนี่ยช่องนี้ปะ ตายแล้วช่องไหนวะเนี่ย Oh my goodness Oh my goodness เดี๋ยวผมขอหาช่องแป๊บนึงนะฮะ ช่อง74หรือเปล่า อย่าบอกไม่รับซื้อ อย่านะ อย่านะไม่รับซื้อใช่ไหม ได้ นี่ไม่ใส่ Ender Chest ด้วย อันนี้คือขายกัญชาครับ มันนี่ 5 อันโอเคได้อันนี้2อันก็ได้ครับ ใช้ได้ เอ้ยเดี๋ยวอีทานตะวันไม่สวยเลยผมขอนี้ด้วยกันเป็นแบงค์สวยดี ถือประดับบารมีนะครับเราจะพกไปด้วยให้ผมมันเป็นอะไรที่ นำโชคนะครับ การสร้าง clan ฮะสร้างแม่งเลย clan create อันนี้เลยวะกาก อะไรวะ อะไรดีอะ knife knife 8 knife โอ้เท่เลย KRK ไอ้ KAK ไม่ใช่พี่ KRK นั่นพี่แชมป์เขานะฮะเราไม่เกี่ยวกันนะ <laughs> โอเคครับผม นี้ ซูเปอร์ซอมบี้ดูไปแล้วอันนี้ก็คือนำของมาซื้อเอ้ยนำเงินมาซื้อของอะไรประมาณนี้ครับ นี่ไบรอันคอนเหรียญหาซื้อได้ในร้านค้าครับ ซึ่งเราก็ไม่ซื้อเราไม่รวยพอนะครับ คริสต์มาส ลืมบอกไปครับผมแล้วก็สามารถนำมันนี้ไปขายได้นะเพื่อจะเก็บเงินไว้ครับเดี๋ยวจะขายเลยดีกว่า ได้ไปแล้วฮะได้เงินมา200 บาทนะครับเพราะว่า1ใบนี้มีมูลค่า20นะฮะ เดี๋ยวเวลาเริ่มเล่นกันแล้วทางไหนวะ เดี๋ยวอ๋อทางนู้นทางนู้นที่เราบอกว่าเลือกเพศ เดี๋ยวกลับก่อนอุ้ยกระตุกแม่งอ๋อห้อง trade room อยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนห้องเริ่มเล่นล่ะ ห้องเริ่มเล่นอ๋ออยู่ทางนี้ครับอันนี้ก็โซนพรีเมียมไม่เข้าช้ำใจฮะช้ำใจมากป้าบ ไปไหนดีวะเนี่ย part นี้ก็คนยังไม่มีให้ผมแล้วก็จะมาฟาร์มของก่อนนะฮะสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นก็มาเล่นได้ให้ผมเช่นถ้าเกิดผมจะถ่ายเซิร์ฟเวอร์นี้เดี๋ยวผมจะประกาศแล้วกันฮะจะได้มาเล่นด้วยกันนะครับ มาลองดูว่า คนในที่ติดตามผมอยู่เนี่ยจะเทพกว่าผมหรือเปล่านะฮะมาบอกผมกากอย่างงู้นอย่างงี้เทพกว่าผมจริงป่ะไม่รู้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็เทพกว่าเยอะเลยครับ บอสเหรอ เราสามารถใช้ปืนกลยิงมันได้นะครับเดี๋ยวนะเสียง ครับอ๋อมันเป็นลูกธนูไงมันสามารถยิงได้นะครับคุณผู้ชม ยิงมันฮะเอาไม่ให้ตายเลยครับ โอ้ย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 ไม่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  โอ้ยโอ้โห โอ้ย แม่ง โอ้โหเดี๋ยวไปเอาของก่อนเดี๋ยว อันนี้ก็ได้มาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวก่อนนอลาดอันไหนวะ แม่งไอ้บอสหัวกล้วยเอ้ย มันฆ่าเราตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเรา ผมขอนึกภาพก่อนนะฮะเมื่อกี้เราตายตรงไหน แถวนี้วะอ๋อตรงนี้นะครับใช่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวรู้ เลย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เอ้ยกาก อุ้ยโอ้ยแต่มันโหดว่ะคุณผู้ชม <laughs> สรุปมันจะโหดหรือมันจะกากวะเนี่ยอุ้ยได้มาแล้วซูเปอร์ซอมบี้3อันเดี๋ยวเราต้องปั๊มไปแลกของเลยฮะโอเค part นี้ก็ไม่ได้เอาปืนเทพๆมารีวิวก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็เกินพอนะฮะ โอ้ย ไปดีนะเราไม่ได้ขาย snipe ทิ้งอ่ะนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นแนวฟาร์มนะแนวฟาร์มแล้วก็ PVP นิดหน่อยครับแต่ว่าน่าจะสมดุลอยู่นะ โอเคเราไปฟาร์มของดีกว่าให้ท่านผู้ชมรู้นะฮะว่า ของในเซิร์ฟเวอร์นี้นี่จะ drop ยากหรือง่ายขนาดไหนแต่ส่วนตัวนี่คิดว่าน่าจะโอเคนะ ไม่หายากจนเกินไปอันนี้อะไรอะ เศษสมองเน่า ขยะเหรอ แล้วขยะนี้มีประโยชน์ปะ น่าจะนำไปขายได้นะครับโอเค หาของต่อครับผมไม่รีรอ เข้ามาลานจอดเครื่องบินครับเปิด เอ้ยวันนี้ต้องมีของเจอกล่องกันนี่ว่า วิธีปีนก็ไม่ยากครับตรงนี้ฮะ อยู่ตรงกลางเลยครับอยู่ตรงกลางครับผม เปิบเดี๋ยวโอเคเรียบร้อย อะจืบ ป้าบ ไม่ได้เลยโหยบ้าเอ้ยโอเคครับ ตรงนี้มีไหมต้องมีดิระดับนี้แล้ว หน้าแตกหน้าแตก หน้าแตกเลยโอเคครับ โอ้เช้าแล้วฮะ เช้าแล้วแต่ว่าไอ้ซอมบี้ไอ้บอสไอ้ซอมบี้บอสนั่นมันไม่มีทางตายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นซอมบี้ไงแม่งเป็นไอ้ iron golem นะครับ แต่แม่งโหดจริงว่ะแม่งโอ้โหเมื่อกี้ ไอ้เรานึกว่ามันจะไม่สู้กับเราไงประเด็นนะฮะ damage เท่าไหร่วะ35เดี๋ยวเราจะเอาไปยิงมันใหม่นะครับ ปึ๊บ AK ว่ะ AK damage 12นะฮะ ปืนพวกนี้ที่ผมไม่ทิ้งเพราะว่าผมจะเอาไปขายได้ครับเกิดยัง ไม่เกิดไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราย้ายเมืองดีกว่าฮะ ไปเมืองไหนดีวะแล้วก็มาเกิดที่เคียววิวนะครับผมเมื่อกี้ก็กลับ spawn มานะฮะไปสุ่มเกิดมานะครับ ชุดเกราะไม่เอาแล้วกากากไม่เอานะฮะ โอเค ปืน AK ก็แรงครับเอามาด้วยก็ได้นะฮะ โหแต่ว่าถ้าเกิดมีคนนี้มันเลยเนี่ยอยากยิงคนอ่ะไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าเมืองเคียววิวนี่มีบอสนะครับ ซึ่งบอสอยู่ไหนเดี๋ยวหาก่อนตามล่าบอสก่อนฮะ ทางไหนวะ โดดลงมาครับ ถือนี่ไว้ก็ได้อันนี้ก็ไม่มีกระสุนนะเนี่ย ได้เงิน56ดอลลาร์ครับอ๋อ หาเงินจากตามกล่องก็ได้นะครับโอ้โหได้ bandage โอ้โหได้ยาเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยว ฟึบฟึบป้าบป้าบ อะไรวะ แบงค์มีธนาคารด้วยเหรอ ไม่ใช่ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ปล้นธนาคารได้นี่เฟี้ยวเลยเนี่ย โอ้มีแบงค์ด้วยแล้วเขาก็เดี๋ยวเราเข้าไปปล้นแบงค์ก่อนนะครับคงไม่มีคนมาจับแล้วเนาะโอเคเข้ามาเลยคนไม่มีนี่ถ้าเกิดมีคนมาจับนี่ผมหลอนเลยเนี่ย โอ้มาแบงค์แล้วครับ มีอะไรให้ปล้นไหมเนี่ย มันเห็นป้ายด้านบนเอ้ย อ้าวขโมยเงินแล้ว เดี๋ยวขโมยเงินแล้วได้อะไรวะได้เงินปะ โอ้ยได้เงินเป็นพันเลยนะครับสุดยอด สุดยอดไปเลยฮะไม่น่าเชื่อกันเลยครับ อย่างกับเสียงปืนเมื่อกี้ตกมาไอ้บอสอยู่ไหนวะนั่นเหรอ ใช่หรือ ไม่รู้ต้องลองดูครับผม โอเคครับ แม่ ผมชอบเซิร์ฟเวอร์ WarZ ที่มันไม่ค่อยเวอร์มากนะก็โอเคอยู่แต่ว่าบางเซิร์ฟเวอร์ที่เวอร์นี่ มันก็มีเสน่ห์มันต่างกันนะครับผมบางเซิร์ฟเวอร์ก็เวอร์ก็แบบยิงกันมันอย่างเงี้ยปืนจะแปลกดีแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ แบบว่า แบบสายฟาร์มจริงๆอะนะครับฟาร์มจริงถึงจะมันนะฮะก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะที่คุณผู้ชมชอบสายฟาร์มก็มาเล่นกันได้นะฮะโอเค บนนี้ไอ้บนนี้ต้องมีของดีดิ ไอ้มีป้ายด้วยครับคุณผู้ชม ตอนนี้อยากฆ่าบอสมากเลยไอ้บอสไอ้ iron golem เนี่ยนะฮะ Small View Camp Soldier โอ้ย กินนี่ก่อนฮะ <coughs> เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคครับ เดี๋ยวปีนขึ้นมาก่อนนะฮะจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับอุ้ยอย่าเพิ่งค้าง โอ้โหโอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคนทักมาทีนี้ค้างเลยนะครับแม่ง What the fuck แป๊บนึงนะครับผมโอ้ยวิวสวยนะวิวสวยอยู่ แม้เคลียร์วิวนี่ใช้ได้นะความสวยให้เมืองนี้ครับผมสุดยอด โอเคครับผมเราไปตามล่าของต่อดีกว่าแต่ก่อนจะล่าของนี้ขอล่าบอสก่อนได้ป่าวะแม่ง ของตอนนี้ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะปุ๊ดไปทีหนึ่งครับผมนะฮะ โอเคครับเราไปตามล่าบอสดีกันต่อดีกว่า เมื่อกี้ก็อยู่ข้างบนประมาณครึ่งชั่วโมงได้ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะฮะ ซอมบี้มีสักตัวเจอแต่บอสนี่แหละทำไมบ้านนี้มีไฟครับ มีใครอยู่ไหมเฮ้ยพวก Hello man ดูดีกว่าครับ มีกล่องอุ้ยฟาร์มกัญชาปะเนี่ยใช่เลยฟาร์มกัญชาแน่นอนคุณผู้ชม <laughs> part นี้ก็ล่าบอสด้วยเก็บกัญชาด้วยโอ้โหสบายเลยงานนี้ ฟาร์มสบายเลยไม่มีคนอยู่ก็สนุกดีนะฮะ <laughs> แต่คือถ้าเกิดมันมีคนเล่นด้วยก็จะดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เอาปืนมาใช้บ้างจะได้มายิงคนกันนะฮะก็โปรโมทไปหวังว่าจะมีคนมาเล่นกันนะครับแล้วก็ ผมอาจจะเข้ามาเล่นสักบ้างบ้างสักนิดหน่อยนะฮะก็ อยากจะลองดูกับคนที่ติดตามผมอยู่นะครับแล้วก็คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะฮะอยากรู้จริงๆเลยว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้แม่งบอกว่ามีบอสที่นี่ยังหาไม่เจอเลยว่ะ ถุยบ้าเอ้ยเอ้ย น่าจะอยู่ตรงนี้ปะ ใช่ไหม ไม่รู้ครับต้องลองครับผมต้องลองฮะ โคดอนาคอนดาเอ้ยเจอปืนพกครับ ปึ๊บ อู้เสียงใช้ได้หนักแน่นหนักแน่น แต่46 ดอลลาร์ครับ เฟิบเฟิบ แจ็คเก็ตเลเวล1กากของกาก ไม่เอา เฮ้ยขอฆ่าบอสเนี่ยจุดเกิดบอส นี่นะครับจุดเกิดบอสครับ ซึ่งบอสจะเกิดหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะฮะ Red Rose เฮ้ย โอกาสได้ 5% เองอ่ะนะอันนี้ก็สามารถนำไปทำ quest ได้นะครับ แล้วก็อาจจะขายได้ด้วยแหละเนาะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ แต่ทำ quest ได้แน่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 ๆนอนๆ100%นะครับ ตรงนี้แม่งก็ยังไม่เกิดเว้ย ช่างแม่ง เราไม่สนใจฮะ เรามาฟาร์มของต่อดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปเมืองใหม่เพื่อจะฆ่าบอสอีกหนึ่งรอบ เกิดจังวะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ไม่ใช่นะฮะ โอ้ย โอ้โรงพยาบาลมาฮะ ต้องมียา drop เยอะๆตรงนี้ของจริง เฮ้ยเลโลนี่มัน drop 5%แต่ว่ามัน drop เยอะมากเลยว่ะ ปืบ ต้องยาเยอะๆ โอ้โห ดูยาดิครับ แต่ว่ามันไม่ได้ bandage DX ดิ นั่นคือประเด็น โอเค เฮ้ยแต่ได้ med kit ครับคุณผู้ชม อุ้ยมี3มาแล้ว สุดยอด ไอเมืองโน้นไม่มี มา airport แม่งเลยนะครับ จะมาดูกันดีกว่าว่าบอสเนี่ยจะมีไหมเนี่ย โอเคผมบอสผมก็ขี้เกียจหาแล้วแม่งวิ่งวนรอบ airport แล้วเนี่ยก็ยังไม่เจอนะครับ <laughs> หมดบุญวาหมดบุญวาสนานะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีสวีดัสโจโจ้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยล่ะ ไปละ